เฮ้ย เฮ้ย ตายไปซะ ตายไปซะ ตายซะ มึงอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> บักเหี้ย ข้าจะจัดการเจ้าเอื้อ อ้าว เอื้อ เอื้อ <laughs> ตาย อะไรวะ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในห้วงอวกาศ อ่ะ เข้าไป เละ เละ เฮียเละ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ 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 อ่ะ เออ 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 ชีวิตกูไม่เอาอะไรแล้ว ชีวิตกูไม่เอาอะไรแล้ว เออ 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 ไม่เป็นไร กูเล่นเงี้ยกูสนุกกว่า เงี้ย กูกิ้งไปเงี้ย รอบๆไปก็ได้ เออ สนุกกว่าวะ เงี้ย <laughs> อย่าไปคงอย่าไปเครียดชีวิตกู สนุกแล้ว กูสนุกแล้ว กูเจอวิธีการเล่นของกูแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ กูตีลังกาได้ด้วยตัว โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยสนุกกว่าว่ะอะไรเงี้ย <laughs> กูตีลังกา
บินไปดูเรื่อง
เละเทะโอ้ชีตโอ้ โห ไปสู่ความวานไก่โพน อะไรวะเนี่ย เออ
กูบินอยู่มึงเห็น
โอ้ย โอ้ สู่ความวานไก่โพน อะไรวะเนี่ย
นะ
ฮะ
อ่ะกูบินอยู่มึงเห็นเปล่า
เห็นกูก็บินกับมึงมึงนี่แหละ กูก็บินกับมึงนี่แหละ กูตะกูชนะ กูชนะได้ไงวะ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร ชนะ